ดับไม่รู้จะอยู่ยังไงวันนี้คลินิกก็เลยปิด นะพอมา หาที่ที่มัน จะ ให้อากาศเย็นลงบ้างนะ ก็มาเจอว่าเออเรานั่งทั้งวันแล้วมันปวดปวดไหล่เหมือนกันนะเราบริหารบ้างนะ บริหาร เนี่ยบางคนถามว่าทำไมเวลา เวลาปวดบ่าปวดไหล่เนี่ย ทำไมมันถึงจะหายจับไว้อย่างเงี้ยแล้วก็บริหารนะเนี่ย จับสะบักไว้นะเนี่ยแล้วจับตัวเนี้ย เนี่ยการจับเนี่ยมันจะทำให้ ให้เราบริหารได้เนี่ยให้ให้มันกระชับนะให้ตัวสะบักไม่ขยับ พอสะบักไม่ขยับมันก็จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อเห็นไหม อย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เอามือเอามือจับสะบักเลยอย่างเงี้ยแล้วก็หมุนไปข้างหลังอย่างเงี้ย เหมือนนวดสะบักไว้อะ เนี่ยเห็นไหมให้ทั่วๆเลยนะต้นแขนก็ได้ เนี่ยมันอยู่ที่สะบักเป็นหลัก นะอย่างนี้ก็ได้ จับบ่านะจับกดไปเลย เนี่ย อืม เนี่ยมันดังกึกกึกกึกเนี่ย ถ้าเราทำไปเรื่อยเนี่ยมันจะไม่ค่อยดังมากเพราะว่า แต่บางคนไม่ทำแล้วดังแบบโอ้โหดังมาก เนี่ยเอามือเอามือจกไปตรงเนี้ย
ไปกินเยอะ
นะ
กลับไปแช่ตู้เย็นไม่
นะ เนี่ย นะแล้วก็เนี่ยคลึงตรงเนี้ย
น้ำส้มน้ำส้มค่ะ
แล้วก็หมุนดู
น้ำส้มค่ะ
โอ้โหเนี่ย เนี่ยพอหมุนมันจะยืดกล้ามเนื้อ เนี่ยเห็นไหมเขี่ยตรงเนี้ยเขี่ยตรงใต้ใต้ กระดูกไอ้ไหปลาร้าเนี่ย นะ เนี่ยเขี่ยเขี่ยแล้วก็หมุน เนี่ยทำบ่อยๆนะฮะเวลาเรานั่งทำงานเวลาเราเนี่ยอาจารย์อาจารย์แดงมานั่งอยู่ไม่กี่ ไม่ถึงชั่วโมงอะ นั่งดูคอมดูมือถือเนี่ยเมื่อยมาก ต้องต้องบริหารต้องคลายบ้าง พอเราคลายบ่อยๆจะเป็นความเคยชินเนี่ย มันก็ทำให้เราไม่ ไม่ ไม่มีการสะบักจมนะเนี่ยการเฉียง นะ เวลาเรานั่งนะก่อนจะ กินข้าวเที่ยงอะไรเงี้ย ก็บริหารบ้าง นะครับ หมุนไปข้างหลังอย่างเดียว นะกดบ่าลงยืดคอขึ้น ผ่อน กดยืด ยืดขาเก็บขา นะเอียง เนี่ยดังเลยไหม หมุน นะแล้วก็ต้าน สู้กันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอย่างเงี้ยนะข้างหน้าบ้างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตั้งข้างหลัง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอย่างเงี้ย นะ นะซ้ายบ้าง สู้กันขวาบ้าง นะไอเนี้ยเวลาคอจะได้ไม่เสื่อมจะได้ไม่ปวดคอนะบริหารดูแล้วก็อย่าลืมไปกด subscribe นะ ในอาจารย์แดงจากกระดูกปรับเส้นใน YouTube ด้วยนะครับอาจารย์จะลงใน YouTube ก่อนนะเราค่อยมาเผยแพร่ในในเพจ นะครับบางทีก็ลงในเพจก่อนลงใน YouTube แล้วก็ดูด้วยนะครับเปิด เปิดดูแชร์ไปด้วยคนอื่นจะได้เห็นด้วยนะครับโอเคนะ